โอ้ยพี่ก็แต่งตอนตี 3มันแหละ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ชาลีพันวิเศษนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านเขาวง จัดเตรียมอสมมาอย่างดี
ไม่ถือใช่ไหม
นะ
ฮะ
ถือป่ะ
ถือ
อสมก็ดีแล้วครับตอนนี้ได้เงินเดือนแล้ว
ยุ้ยอะยุ้ยอะ
พอได้เลี้ยงสามีได้ไปวันๆ
ถือป่ะ ไอ้นัทไปไหนแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเขาถือกันนะก็ได้ยุ้ยถือเองถือกับแต้ว
อยู่ด้วยกันก็ต้องเลี้ยงกันเด็ก เขาเรียกว่าแบ่งปัน
เกียร์นี่แหละ
ก็พอกินน้อยๆบอกกินน้อยๆนะพี่ หนูเป็นอสมมาก็ได้เท่านี้ กินวันละ50 ตังค์เราจะได้เห็นใจเมียไง
ไม่มาเลยนานเรา
ทำไม
ไปกินข้าวก่อนปะ
ไม่เป็นไรค่อยๆคุยกัน
เออ อีกนาน
อีกนานไง
ครับสำหรับตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติก็รอสักครู่นะครับ นั่งรอที่โต๊ะอาหารพักผ่อนอิริยาบถก่อน นะอีกสักครู่หนึ่ง พอเดี๋ยวเสร็จพิธีตรงนี้รอรับขันหมากเสร็จแล้วก็คงจะได้รับประทานอาหารกัน
ทำอะไร
นะครับทางทีมงานของดนตรี PK นะครับนน
ถ่ายพารามอเตอร์ ตะกี้ถือกล้องไว้อะไม่ได้กด
มานะ มายานะครับ
<laughs> ถือกล้องส่องไว้เฉย
เดินทางมาไกลครับ เดินทางมาจากบ้านเขาเลย สำหรับบรรดา คอสุราก็เตรียมแบงค์ไว้เยอะหน่อยอุดหนุนน้องๆ
ลงแล้วมั้งน่ะ
ลงละอีกสักแป๊บหนึ่งก็วนใหม่
อ๋อมา
แต่ถ้าอยากจะรวยก็อย่าลืมซื้อหวยกันนะแม่ค้าหวยเดินกันไปเดินกันมาเนี่ย ซื้อสักคนละคู่สองคู่ถูกก็รวยไม่ถูกก็ไม่จน นะ ถ้าถูกขึ้นมาแล้วโอ้โห
แต่ไปเห็นได้ยินเสียงแล้วใส่กันไหม
โหนังซันมานี่ชอบจังเลย
ไหม
ลุ้นน้ำมันกันเนี่ย มันจะไปลงตรงไหนของมึงเนี่ยฮะ
น้ำมันจะหมดแล้ว
อย่าลืมลงมากินข้าวเนี่ยเดี๋ยวหิว
โรยดอกไม้นะมีนะ
ไปเลยทานเลยไงแก
นะซื้อสัก คนละใบสองใบอย่าไปซื้อมาก ผิดก็ไม่กระเทือน
ฮะ
แต่ถ้าถูกขึ้นมานี่
หาอะไรนะ
ครอบครัวนี่ แจงกันไม่ถูกเลย